ครับก็ scenario 7 นะครับ จะพูดถึง surgical site skin preparation นะครับ present โดย extern ธีรวัฒน์กับ extern ชาวนินครับ ข้อแรกนะครับก็คือการใช้ chlorhexidine ร่วมกับ povidone iodine นะครับ จะสามารถลด rate ในการเกิด surgical site infection ได้เมื่อเทียบกับการใช้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ก็ paper นี้เป็น systematic review กับ meta analysis นะครับ ก็จะดูว่าการใช้ 2 อย่างสามารถลด rate ในการเกิด surgical site infection ได้ไหมนะครับ ซึ่งผลนะครับก็คือการใช้ 2 อย่างนี้ร่วมกันนะครับ ก็จะสามารถลด surgical site infection ได้นะครับ โดยที่ odds ratio นะครับอยู่ที่ 5.62 นะครับ แล้วก็ confidence interval ก็คือไม่ได้ครอบ 1 นะครับ แล้วก็ p value ก็น้อยกว่า 0.00001 นะครับ ซึ่ง paper นี้นะครับก็จะ support สิ่งที่กล่าวไว้ในสไลด์ก่อนหน้านี้นะครับ ครับ ส่วนอันต่อไปนะครับก็คือบอกว่าการใช้ iodophor based compound นะครับดีกว่าการใช้ chlorhexidine นะครับ ซึ่ง paper ที่ผมหามาได้นะครับ ก็จะค้านกับสิ่งที่กล่าวไว้เมื่อกี้นะครับ ซึ่ง paper นี้เป็น randomized control trial นะครับ ก็จะดู ก็คือจะเทียบกันระหว่างการใช้ chlorhexidine in alcohol นะครับ เทียบกับการใช้ povidone iodine นะครับ ก็จะเห็นว่าการใช้ chlorhexidine in alcohol นะครับ ก็สามารถลดอัตราในการเกิด surgical site infection ได้อย่างมีนัยสำคัญนะครับ เมื่อเทียบกับการใช้ povidone iodine ครับ ครับ ส่วนข้อความต่อมานะครับก็คือ บอกว่าการทำ skin preparation โดยการใช้ chlorhexidine นะครับ มีประสิทธิภาพมากกว่าการใช้ povidone iodine นะครับ ครับ paper ที่ผมหามานะครับ ก็ paper นี้นะครับเป็น meta analysis กับ systematic review นะครับ ก็จะเทียบกันนะครับระหว่างการใช้ chlorhexidine กับ povidone iodine นะครับ ในการลด infection ใน clean surgery นะครับ ผลที่ออกมานะครับก็คือการใช้ chlorhexidine in alcohol นะครับ มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับสำหรับการลดตัว surgical site infection นะครับ เมื่อเทียบกับการใช้ povidone iodine ครับ โดยที่ RR นะครับอยู่ที่ 0.49 ครับ แล้วก็ confidence interval ก็คือ 0.24 แล้วก็ 1.02 นะครับ แต่ว่า paper อีกอันหนึ่งที่หามานะครับ ก็คือจะค้านนะครับ ก็คือ paper นี้นะครับเป็น randomized clinical trial นะครับ ก็คือ paper นี้นะครับ result ที่ได้มานะครับ ก็คือบอกว่าไม่ได้มีความแตกต่างนะครับในการใช้ตัว chlorhexidine หรือว่าตัว povidone iodine นะครับ เพราะว่าตัวผลของ paper นี้นะครับ ก็คือบอกว่า rate ในการเกิดตัว surgical site infection นะครับ ก็คือไม่ได้ต่างกันครับเมื่อเทียบกับ 2 กลุ่มนะครับ ครับส่วนคำถามที่2นะครับก็จะหาข้อสรุปนะครับว่าการใช้ตัว chlorhexidine in alcohol นะครับหรือว่า chlorhexidine in water นะครับหรือว่าตัว povidone iodine นะครับว่าการใช้อันไหนดีที่สุดนะครับ ก็ paper ที่หามาก็จะเป็นการเทียบนะครับ ก็คือสิ่งแรกที่ผมจะเทียบนะครับก็คือตัวการใช้ chlorhexidine in alcohol กับการใช้ chlorhexidine in water นะครับ ซึ่งอันนี้นะครับก็เป็น randomized control trial นะครับ ก็คือเขาก็บอกนะครับว่าคือไม่มีความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญนะครับในการเกิด surgical site infection นะครับระหว่างการใช้ตัว chlorhexidine in alcohol กับ chlorhexidine in water นะครับ ครับส่วน paper ที่2นะครับก็จะเป็นการเทียบระหว่างการใช้ chlorhexidine in alcohol กับตัว povidone iodine นะครับก็ paper นี้นะครับเป็น systematic review กับ meta analysis นะครับ ก็จะเห็นว่าในผู้ป่วยที่ผ่าน abdominal surgery นะครับ การใช้ chlorhexidine in alcohol นะครับ สามารถลด risk ในการเกิด surgical site infection ได้นะครับเมื่อเทียบกับตัว povidone iodine นะครับซึ่ง odds ratio นะครับก็อยู่ที่ 0.84 นะครับแล้วก็ confidence interval ก็ไม่ได้ครอบ1นะครับ แล้วก็ตัว p value นะครับก็ได้ 0.009 ครับ ครับแล้ว paper สุดท้ายนี้นะครับก็คือเป็นการเทียบระหว่างตัว chlorhexidine in water กับ povidone iodine นะครับ ก็ paper นี้นะครับเป็น randomized control trial นะครับ ก็จะเห็นว่าอัตราในการเกิด surgical site infection นะครับในกลุ่มที่ใช้ chlorhexidine in water นะครับจะอยู่ที่ 10.5% นะครับ แต่ว่าอัตราในการเกิด surgical site infection ในกลุ่มที่ใช้ povidone iodine นะครับจะอยู่ที่ 16.3 ครับ ซึ่งก็จะเห็นได้นะครับว่าอัตราในการเกิด surgical site infection นะครับในกลุ่มที่ใช้ chlorhexidine in water นะครับก็จะเกิดขึ้นน้อยกว่าในกลุ่มที่ใช้ตัว povidone iodine ครับซึ่ง paper นี้ก็คือก็ใช้ใน setting เดียวกันกับ paper เมื่อกี้นะครับที่บอกว่าใช้ในคนไข้ abdominal surgery ครับ ครับก็จากข้อสรุปจาก paper ทั้ง 3 อันนะครับก็จะเห็นว่าตัว chlorhexidine in alcohol กับ chlorhexidine in water นะครับดีกว่าการใช้ povidone iodine ในแง่การลด risk ในการเกิดตัว surgical site infection ได้นะครับแต่ว่าใน paper แรกนะครับก็คือบอกว่าการใช้ chlorhexidine in alcohol กับ chlorhexidine in water นะครับ ไม่ได้ต่างกันอะไรครับในการเกิด surgical site infection ครับ ดังนั้น 2 ตัวนี้ก็คือผมคิดว่าดีพอๆกันครับ แล้วข้อต่อไปนะครับก็จะเทียบระหว่างการ scrub กับการไม่ได้ scrub นะครับ ซึ่ง paper นี้นะครับก็เป็น review and meta analysis นะครับ ก็คือจะดู เกี่ยวกับเรื่อง surgical site infection นะครับ ในกลุ่มที่ได้ scrub ก่อนที่จะ paint นะครับ กับกลุ่มที่ไม่ได้ scrub ก่อนที่จะ paint นะครับ ซึ่งผลก็คือไม่ได้มีความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญใน 2 กลุ่มนี้นะครับ ในการเกิด surgical site infection ครับ
มาเริ่มกันที่โควิด -19 ก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นตารางสรุปในเรื่องของปัจจัยที่เราสามารถแก้ไขได้ในการเกิด surgical site infections นะครับ ปัจจัยที่เกี่ยวข้องในเรื่องของโควิด -19 ก็จะเป็นเรื่องของ airborne contamination นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการควบคุม ปริมาณเชื้อที่เข้ามาภายใน operation room นะครับ ซึ่งจะช่วยลดโอกาสเกิด SSI หรือ surgical site infection ได้นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของ wound contamination จากทาง operating room personnel ที่อาจจะติดโควิดอยู่ก็ได้ หรือจะเป็นเรื่องของ wound contamination จาก surgical instrument ในอุปกรณ์ที่ไม่ได้ sterilize อย่างเหมาะสมนะครับ key หลักสำคัญนะครับ ส่วนมากวิธีการ control ตัว COVID-19 infection หรือ COVID-19 spread เนี่ยภายใน surgical department นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการทำ social distancing นะครับ การใส่ PPE ที่เหมาะสมนะครับ ใส่แมสที่ฟิต จมูกและปากได้อย่างดีนะครับ การล้างมือบ่อยๆ หรือว่าการใส่ถุงมือก่อนจับผู้ป่วยนะครับ การทำความสะอาด surface ต่างๆนะครับ ยิ่งโดยเฉพาะใน operating room เช่นเตียงนะครับ ที่จะมีการ transfer ของคนไข้อยู่บ่อยครั้งในแต่ละวันก็จะสามารถทำให้ เกิดโควิด -19 spread ได้ง่ายนะครับ การทำความสะอาดตัว surgical instrument นะครับ รวมถึงการใช้ smoke evacuators นะครับ เพื่อนำ aerosolized tissue ออกจากบริเวณ field ได้ด้วยนะครับ รวมไปถึงการควบคุมผู้ป่วยญาติผู้ป่วยที่มาเยี่ยมนะครับ ทั้งก่อนและหลังการผ่าตัด มาดู paper แรกก่อนนะครับ paper แรกจะเป็น Surgical site infections during the COVID-19 era นะครับ เป็น retrospective multicenter analysis ทำโดยทีมของ Smith นะครับ ที่เมโยนะครับ ตีพิมพ์เมื่อเดือน 6 ของปีนี้นะครับ ปี 2023 hypothesis ของเขาเนี่ยนะครับ จะเป็นว่าการที่เรานำ perioperative COVID-19 precautions ตามที่ผมได้พูดไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็เป็นมาตรฐานมากขึ้นนะครับ หลังจากเกิดการระบาดของโควิด -19 ทำให้ผู้ป่วยเนี่ยมี awareness ขออภัยครับพูด ทางทีม operation team เนี่ยมี awareness ของ perioperative viral transmission มากขึ้น แล้วก็ เชื่อว่าจะทำตาม perioperative COVID-19 precautions ได้ อย่างดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเลยเชื่อว่า perioperative surgical site infections นะครับ น่าจะน้อยลง ก็เลยทำ retrospective review ของผู้ป่วยทั้งหมด 29,904 รายนะครับ ที่ทำการผ่าตัดโดยการ match ผู้ป่วยที่เป็น ในยุคโควิดนะครับกับ historical control นะครับ ผลนะครับพบว่า มี decrease in the risk of surgical site infection ใน colorectal surgery นะครับ hysterectomy แล้วก็ knee prosthesis แต่พบว่ามี increase in risk of SSI สำหรับ hip prosthesis นะครับ แต่ถ้าสังเกตตัวเลขให้ดีนะครับ RR จะไม่ได้ห่างจาก 1 มากนักนะครับ 95% confidence interval ก็คร่อม 1 ทั้งหมดนะครับดังนั้นก็หมายความว่าการเทียบระหว่างก่อนโควิดและหลังโควิดเนี่ยไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ risk ในการเกิด SSI อย่างมีนัยสำคัญนะครับ paper ที่2นะครับจะเป็น meta analysis นะครับเพื่อที่จะศึกษาดูว่าโควิด-19 นี้ส่งผลอะไรบ้างต่อ SSI นะครับ ทีมจากซาอุดิอาระเบียนะครับพบว่าโควิด-19 pandemic และล็อกดาวน์นะครับทำให้เกิด SSI น้อยลงนะครับโอกาสการเกิด SSI น้อยลงไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ได้มีการลดลงของ SSI นะครับหลังเพิ่มการใส่แมสนะครับแล้วก็พบว่ามี superficial surgical skin infection นะครับน้อยลงนะครับในช่วงโควิดถ้าเทียบกับก่อนโควิดนะครับ นี่เรามาดูเรื่องของ low resource settings บ้างนะครับอันนี้จะเป็น study ที่เป็น retrospective cohort ทำที่ประเทศยูกันดานะครับในทวีปแอฟริกาแล้วก็เชื่อว่าในเรื่องของ sanitation ปัญหาในแอฟริกาอาจจะยังมีอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ จากที่เขาได้ทำการศึกษา incidence และก็ outcome ของ SSI ในผู้ป่วยที่ทำ emergency laparotomy นะครับในผู้ป่วยทั้งหมด 453 รายเนี่ยพบว่า incidence ของ SSI เนี่ยก็เป็น insignificantly higher in the COVID period นะครับ แล้วก็เขา conclude ว่าในวิธีการ manage หรือว่าการ prevent SSI เนี่ยยังสามารถทำได้อยู่นะครับโดยถ้าเป็นวิธีที่ทำก่อนที่จะเกิดการระบาดของโควิด -19 นะครับ แต่ยังไงเขาก็แนะนำว่าถ้าเรา combine measures ที่ก่อนหน้านี้เราได้ทำไว้นะครับ รวมไปถึง COVID specific perioperative care ตามที่ผมได้พูดถึงในสไลด์ต้นๆนะครับ ก็จะเป็นสิ่งที่ดีครับ ในเรื่องของ COVID-19 vaccinations นะครับ อันนี้จะเป็น Royal Australasian College of Surgeons นะครับเป็น rapid review พูดคร่าวๆแล้วกันนะครับ ไม่ได้มี specific guidance ในเรื่องของ surgical site infections นะครับ แต่ยังไงก็ตามในการดูแลผู้ป่วยในเรื่องของ surgery นะครับ ก็ควรที่จะ vaccinate คนไข้นะครับ เป็น most recent dose 14 วันจาก elective surgery date นะครับ ถ้าเป็นไปได้มากที่สุดนะครับ review เรื่องของ guidance ในการเกิด adverse reaction จากวัคซีนนะครับ และ delay surgery until recover นะครับพึงระวังไว้นะครับว่าทีมผ่าตัดนะครับมีโอกาสเกิด ความเสี่ยงนะครับในการติดเชื้อในผู้ป่วยที่มี poor response to vaccine มากขึ้น แต่อย่างไรก็ตามนะครับในทีม ในกรณีที่เป็น urgent กับ emergency case นะครับเราก็จะ manage นะครับ โดยไม่คำนึงถึง vaccination status ของผู้ป่วยนะครับ แล้วก็ควรที่จะ vaccinate เมื่อไหร่นะครับ หลังผ่าตัดก็อย่างน้อยให้ allow 2 สัปดาห์ แล้วก็ให้ผู้ป่วย stable ก่อนนะครับ โดยสรุปนะครับในเรื่องของโควิด -19 คาดว่าจะไม่ได้มี significant impact ต่อเรื่องของ surgical site preparation มากนักนะครับ ซึ่ง data ตามที่ผมได้แสดงให้เห็นไปก่อนหน้านี้พบว่า ไม่ได้มี significant differences in the incidence of surgical site infections ทั้งก่อนและหลังการระบาดโควิด -19 นะครับ อย่างไรก็ตามในเรื่องของ improve infection control ที่เกิดขึ้นภายหลังการเกิดการระบาด ของโควิด -19 เนี่ยนะครับ ก็ช่วยลดในเรื่องของ SSI ได้อย่างดีนะครับ เพราะฉะนั้นการทำตาม perioperative COVID-19 precautions ที่เหมาะสมเนี่ยก็เป็นสิ่งที่แนะนำนะครับ ในเรื่องของ COVID vaccination นะครับ เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อผู้ป่วยและทางทีมผ่าตัด แต่ยังไงก็ตาม effect ในเรื่องของ vaccination ต่อการ เปลี่ยนแปลงในเรื่องของการ surgical site preparation เนี่ยอาจจะยังไม่ได้ชัดเจนมากนักนะครับ ต่อไปจะเป็น topic สุดท้ายนะครับ จะเป็นเรื่องของ probiotics กับ surgical site infections นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพูดถึงเรื่องของ patient's own flora แล้วนะครับ เอกสารหลักที่ผมจะอ้างอิงตามจะเป็น systematic review ที่ทำโดยทีมจากโปแลนด์นะครับ หลักๆ intestinal microbiota นะครับ หรือเชื้อที่อยู่ภายในลำไส้ของเราเนี่ย จะ เป็น เขาเรียกว่า plays an important role in the pathogenesis of SSI นะครับ ซึ่งทางทีมของโปแลนด์เนี่ยนะครับสรุปได้ว่า probiotics กับ synbiotics เนี่ยสามารถลดโอกาสการเกิด surgical infections หรือว่า surgery related adverse event ได้นะครับ ซึ่งทางทีมก็ได้ทำ meta analysis และ meta regression ในทั้งหมด 35 trials นะครับ background ก่อนนะครับ surgical procedures และ pathology นะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับ GI tract สามารถทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของ intestinal microbiota ได้นะครับ ซึ่งเชื่อว่าการติดเชื้อภายในโรงพยาบาลส่วนมากนะครับ มักจะเกิดจากความผิดปกติของ microbiota ของผู้ป่วยนะครับ pathogenesis สั้นๆนะครับ healthy microbiota นะครับจะผลิต lactic acid ซึ่งจะถูก metabolize ไปเป็น short chain fatty acid นะครับ เช่น acetic, propionic, butyric acid นะครับ ซึ่งจะเป็นสิ่งที่ช่วย maintain ตัว gut barrier นะครับ ช่วย inhibit expression ของพวก virulence genes นะครับ แล้วก็ลดการเจริญเติบโตของ Pseudomonas aeruginosa นะครับ โดยที่การผ่าตัดโดยเฉพาะบริเวณหน้าท้องนะครับ หรือการเกิด pathology ที่หน้าท้องหรือลำไส้เนี่ยสามารถลดปริมาณของ SCFA ได้นะครับ ซึ่งก็จะก่อให้เกิดการ disruption ของตัว gut barrier แล้วก็เพิ่มโอกาสการเกิด SSI ได้นะครับ ทีนี้จาก review article อันหนึ่งนะครับ ที่ได้เป็นคนเจอนะครับ ก็เลยจะเป็นวิธีการแก้ไข ความผิดปกติของ microbiota นะครับ ก็จะมี 3 วิธี หลักๆก็จะเป็นเรื่องของ probiotics นะครับ อันดับแรก ซึ่ง ก็คือจะเป็นการเอา microbes เนี่ยที่เป็น beneficial microbes เนี่ยใส่เข้าไปในลำไส้นะครับ เพื่อจะเพิ่ม commensal bacteria ซึ่งส่วนมากก็จะใช้เป็น lactobacillus กับ bifidobacterium นะครับ อันที่ 2 จะเป็น prebiotics นะครับกลุ่มนี้จะเป็นพวกไฟเบอร์ ซึ่งจะเป็นเหมือนอาหารนะครับ สำหรับ microbiota เพื่อที่จะใช้ metabolize หรือ ferment นะครับในการผลิตตัว short chain fatty acid ออกมานะครับ ส่วนอันที่ 3 จะเป็น synbiotics ก็คือจะเป็น combination ของ probiotics และ prebiotics ร่วมกันนะครับ เราพบว่าการเปลี่ยนแปลง ของตัว gut microbiota เนี่ยยัง persist นะครับหลังผ่าตัดหลังจากที่เราให้ตัว probiotics หรือ synbiotics ไปนะครับ conclusion อื่นๆ ก็พบว่าไม่ได้มีการ ความแตกต่างที่ชัดเจนในเรื่องของ total infection ของ SSI ใน studies ที่ใช้ probiotics น้อยกว่า three organisms นะครับ ก็เลยสรุปได้ว่า multi strain probiotic combination นะครับที่มีเชื้อหลาย ๆ ตัวนะครับ สามารถลด infection rate ได้ มากกว่า probiotic ที่จะเป็น single strain ครับ ย้อนกลับมาที่ systematic review นะครับ เราพบว่า ผู้ป่วยนะครับที่ treat โดย probiotic หรือ synbiotic เนี่ย จะเกิด lower relative risk ต่อพวก complication หรือว่าการติดเชื้อต่างๆนะครับ เช่น abdominal distension diarrhea pneumonia sepsis นะครับ เป็นพวก superficial incisional infection ใน UTI นะครับ ค่า lab นะครับ CRP กับ interleukin 6 นะครับ น้อยลงอย่างชัดเจน แล้วก็พบว่า concentration ของพวก SCFA เนี่ยสูงขึ้นในผู้ป่วยที่ ถูก supplement ด้วย probiotics ครับ เพราะฉะนั้นโดยสรุปนะครับ ผู้ป่วยที่ treat perioperatively with probiotics หรือ synbiotics เนี่ยนะครับ ก็พบว่าจะเกิด lower relative risk ต่อการเกิด SSI และ post-operative infection ครับ ขอบคุณครับ